สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเลือกให้ดีนะคะ นะคะ เลือกอะไรเลือกอะไรเลือกอะไรพี่จุ๋มเลือกอะไรให้ดีนะ เลือกอะไรจ๊ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว ย้ายมาตรงนี้หน่อยเพราะไม่ได้เปิดไฟ นะคะ พี่ แค่พี่ไป เอ่อเวลาเราไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยนะ เขาก็ส่งภาพอะไรต่ออะไรมาให้พี่ดูใช่ไหม เอ ไอ เมื่อวานเนี่ยพี่เห็นแล้วพี่สะท้อนใจนะพี่ พี่กด ชอบให้ ด้วยความลำบากใจมาก นะคะ พี่ถึงออกมาเตือนเรื่องเลือกให้ดีนะคะเพราะว่า ในสื่อตอนนี้ ในใน Facebook ที่เราทำเนี่ย มันมีสองฝ่ายค่ะฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วมันดันกันอยู่ค่ะสู้กันอยู่เนี่ย สู้กันอยู่ในกลางจิตของมนุษย์นะคะ ที่พูดให้ดูเป็นภาพรวมใหญ่ๆนะคะ แต่เวลาพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยออกมาเนี่ยมัน มันออกมาแล้วมันสะท้อนหัวใจ นะคะ เลือกให้ดีค่ะ เพราะว่า ถ้าเลือกไม่ดีเนี่ยก็ อันตราย อันตรายนะ มันนรกเนี่ยมันมีนรกใน ในในในเมืองมนุษย์นะฮะแล้วก็นรกในอนาคตในอนาคตในในนรกซึ่ง ทนทรมานยากมากนะฮะ มัน เข็นใจนะฮะ แต่นรกบนบนโลกเนี่ยมันมีจริงๆค่ะ นะฮะ พี่ประสบประสบการณ์ในการทำงานเนี่ย เห็นมาเยอะ อู้สวัสดีค่ะคุณวนิดาเชงขอบพระคุณมากเลยค่ะก็วันนี้นะคะพี่จุ๋มก็สะท้อนหัวใจอะค่ะเพราะว่า ใน Facebook เนี่ยมันมี คนคนที่สอนนะคะช่องแดงด้วย คนที่สอนคนให้เป็นคนเลวอะค่ะ มีนะคะแล้วมี มีผู้ติดตามเยอะมากเลย นะคะแล้วข้อสำคัญอะได้เงินเยอะแยะเลยนะคะ ได้เงินมากมายเลย สอนกันแบบน่ากลัวน่ากลัว นะ มันมีกลุ่มหนุ่มสาวนะคะ ซึ่งหนุ่มคนหนึ่งอ่ะเป็นหนุ่มอังกฤษด้วยหรือไงเนี่ย ใช้ใช้ในกลุ่มนั้นอ่ะ เป็นเป็นเป็นรวมกันเป็นกลุ่มผู้ชายซึ่งชอบ กดผู้หญิงอะค่ะยังไงช่วยช่วยคอมเมนต์ให้พี่จุ๋มนิดนึงนะคะ พี่จุ๋มนะคะพูดถึงพูดตรงๆว่า ให้คนเอาเงินมากองข้างหน้าเนี่ยแล้ว มากองข้างหน้าเนี่ยนะสิบล้านนะพูดงี้แล้วกันนะสิบล้าน แล้วให้ไปลงนรกเนี่ย ไม่เอานะ สิบล้านนี่ไม่เอานะ จึงเห็นได้ว่าช่องพี่จุ๋มเนี่ยจะมีคนมาดูแค่คนสองคนน่ะสามคนอะไรเงี้ย ไม่เยอะ แต่ได้เงินค่ะ แล้วเงินเป็นเงินบริสุทธิ์ด้วยนะ เป็นเงินที่ โอ้ คือคือเวลาไปฟังคนอื่นเขาสอนนะนะคะ กลุ่มหนุ่มวัยรุ่นอันเนี้ย สอนให้ผู้ชายใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือในการร่วมเพศ กดเข้าไว้ นะฮะกดเข้าไว้ ทรมานเข้าไว้ ทั้งทั้งร่างกายและจิตใจเอ้ยสอนอย่างนั้นได้ยังไงอะนะ พี่จุ๋มฟังแล้วสะท้อนหัวใจเพราะอะไรรู้ไหมคะ เคยไปช่วยผู้หญิงไทยนะคะ ซึ่งถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย แล้วมีผู้ชายด้วยนะที่ถูกทำร้ายร่างกายจากผู้หญิงอ่ะไม่ใช่มีเฉพาะผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายจากผู้ชาย แต่ผู้หญิงอ่ะถูกถูกทำร้ายมีจำนวนมากกว่าจากประสบการณ์นะฮะในการทำงานที่ไปช่วยเหลือผู้หญิงใน Women Aid ใน Shelter ในอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะน่ากลัวฮะเพราะผู้หญิงเนี่ยบางที ถูกทำร้ายนี่แบบ ถึงเกือบตายอะนะ เกือบตาย น่ากลัวค่ะ น่ากลัวมากนะฮะเราสอนกันคือคือต้องสอนให้ผู้ชายนี่ต้องได้อะไรอ่ะ มีมีแฟนต้องทำอะไรอ่ะ ต้องร่วมเพศเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ my god น่ากลัวจังเลยค่ะ น่ากลัวมาก เลือกให้ดีนะคะ เลือกให้ดี แล้วมีอีกเพจหนึ่งนะ สอนลูก ทั้งห้าข้อเลยเนี่ย เรื่องศีลห้าเนี่ย สอนว่าฆ่าไม่เป็นไร ฆ่าคนอื่นอ่ะ ไม่เป็นไรถ้าไม่โดนจับ สอนได้ยังไงอ่ะ แล้วคะนองปากด้วยนะ แล้วเขาก็ได้เงินมากมายเลยนะ โอ้ได้เงินเป็นหลายๆพัน ยู เอส ดอลลาร์เลยนะ แล้วเขาพ่อเองน่ะ เป็นคนสอน สอนออกออกทางสื่อด้วยนะ โอ้โห คนหัวเราะ ชอบใจ ถูกใจ ไอ้ไอ้พูดแล้วมัน พูดแล้วมันสะท้อนหัวใจน่ะ ลูกเนี่ยนะ อีกหน่อยจะฆ่าคนแบบไม่มีความหมายเลยนะ จะโกหกแบบถ้าไม่ถูกจับก็โกหกไปเรื่อย โอ้ my god อะไรอ่ะ ฆ่าสัตว์ละลักทรัพย์นี่ก็เป็นธรรมดา ถ้าถูกไม่ถูกใครจับได้ โอ้ย ติดคุกนะคะ ติดคุกกลายเป็นมนุษย์ ตอนนี้เด็กเด็กลูกชายเนี่ยตัวนิดเดียว โอ้ลูกชายก็ชอบใจใหญ่เลยเวลาพ่อสอนนะฆ่าสัตว์ ถ้าคนไม่รู้ไม่เป็นไร แน่ พูดอย่างนั้นได้ยังไง สอนลูกให้ลงนรกเลยเนี่ย แล้วนะคะ คุณพ่อคนนี้จะ จะเสียใจ จะเสียใจลูกจะเข้าคุก ลูกจะทำงานที่นอกเหนือจาก Facebook ไม่ได้ แล้วจะเป็นบาปเป็นกรรมเนี่ยเป็นบาปเป็นกรรมคำพูดคำสอนเนี่ยเมื่อคนเด็กคนอื่นได้ฟังแล้วเอาไปใช้ ในทางที่ไม่ถูกต้อง นะคะเอาเอาตั้งแต่การฆ่าสัตว์การขโมยลักขโมยการพูดโกหก การไปมีลูกมีเมียเยอะๆ ผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขาเนี่ยทำให้ครอบครัวก็ลำบากแตกแยกเนี่ย เราก็ไปดื่มสุรา ลงนรกหมดเลยค่ะ เลือกให้ดีนะคะ พี่จุ๋มเนี่ยนะ เข้ามาที่กลุ่มตอนเลือกคนเนี่ยเลือกคนมาเป็นสมาชิกของพี่จุ๋มเนี่ยพี่เลือกแล้วเลือกอีกนะ พี่ไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะเพราะเวลา พี่นะไป เมื่อตอนเป็นเด็ก โตขึ้นมาเนี่ยข้างบ้านมันมี ข้างบ้านเนี่ยมันมี ลูกน้องของ เฒ่าแก่คนหนึ่งเขามาอาศัยอยู่นะคะ แล้วข้างบ้านเนี่ยเขาเขาสามีเนี่ย ด่าทอตะคอก เมียลูกเช้ามาเนี่ยด่า แรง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 ทุกวันเลยนะคือเขามาอยู่ชั่วคราวอะ แต่ว่าเช้ามาพอพี่ตื่นมาเนี่ยนะ พี่ได้ยินเนี่ยมันมันสะท้อนเข้าไปข้างในอะ มันเข้าสะท้อนเข้าไปในจิตใจมันมันเสียวมัน เรากลัวด้วยนะเราเป็นเด็กอะค่ะเรากลัวด้วย พ่อแม่ไม่เคยมาตะคอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วไอ้มันมีเพจ เพจซึ่ง ตะคอกกันน่ะตะคอกด่าทอได้ยอดเยอะคนดูหัวเราะกันกิ๊กกักกิ๊กกัก โอ้ยเลือกให้ดีค่ะนะ แล้วก็ระวังลูกหลานถ้าลูกหลานเราไปเรียนรู้จากคนเหล่านี้ น่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ากลัวมาก นะคะมีคุณพ่อคนหนึ่งที่รู้จักสอนลูกเขาพาลูกไปเดินเล่นนะนะไอไอไอไปเดินคล้ายๆไปตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย พอผ่านร้านของเล่นนะ ไอตัวละ แปดสิบบาทอะไรเนี่ย ลูกเขาพ่อเขาปิดตาลูกนะแล้วก็วิ่งพาลูกวิ่งผ่านไปเร็วๆ เออมันก็ดีลูกไม่ต้องไม่ต้องไปเห็นไอ้สิ่งเหล่านี้แล้วไม่ต้องมาขอพ่อ พ่อไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายก็ปิดตาลูก บางทีเนี่ยปิดหูปิดตา เขาเรียกสำรวมกายวาจาใจ แล้วก็ จะสบายอ่ะจะจะจะไม่เดือดร้อนจะไม่ทุกข์จะไม่อยาก น่ากลัวจังเลยพี่ พี่เห็นแล้ว พี่สะท้อนหัวใจนะคะที่ที่พี่ออกมาเตือนเนี่ยเลือกกันให้ดี เพราะว่าฝ่าย กุศลกับอกุศลเนี่ยมันสู้กันอยู่ในใจของมนุษย์ เราต้องรู้จักเลือกให้เป็นนะคะ พี่จุ๋มก็เลือกครอบครัวที่มีเด็กกันนะคะแล้วก็ คือจะว่าก็พูดกันก็แล้วกันว่าพี่เลือกคนที่มีสัมมาทิฏฐิ นะคะที่จะมาเป็นเป็นเพื่อนกันเนี่ยพี่เลือกแล้วเลือกอีกนะคะ เพราะว่า มันจะทำให้เราขุ่น ใจเรานะ จะทำให้ใจเราขุ่น นะคะ คือคือเป็นห่วงมากเลย คุณพ่อที่สอนลูกให้ผิดศีลห้าเนี่ยนะ เขาจะเสียใจเมื่อลูกโตขึ้นเพราะตอนนี้ลูกยังตัวเล็กอยู่ไหม ลูกยังตัวเล็กอยู่เนี่ยแต่ลูก รับเข้าไปหมดแล้วค่ะ ใจน่ะดำแล้วนะคะ ใจน่ะดำ แล้วก็ การแสดงออกก็จะเริ่มอ่ะพอ พอแค่เกือบวัยรุ่นเนี่ยก็ ก็ก็เอาไม่อยู่แล้วค่ะนะคะเอาไม่อยู่ละ จิตใจน่ะ จะจะกลายเป็นคนไม่ดีค่ะ อันตรายมาก อันตรายจริงๆพี่จุ๋มออกมาคุยวันนี้นะจะต้องรีบไปซื้อผัก ตอนเช้าค่ะเพราะเขาจะปิด พอพอเที่ยงไปแล้วนี่เขาก็จะปิดแหละเพราะว่าอากาศมันที่นี่มันหนาว นะคะพี่จุ๋มก็จะไปดูสักผักสดอะไรสองสามอย่างก็เลยต้องรีบออกมาคุย คือ ชีวิตคนเราเนี่ยนะ ถ้าสอนผิดนะ แค่อายุหนึ่งขวบนี่ก็ก็สายเกินไปแล้วค่ะที่จะแก้ไขลูก นะถ้าลูกมีนิสัย ไม่ดีเนี่ย เกิดมาเป็นปัญหาสังคมเนี่ย เป็นความผิดพลาดของคุณพ่อคุณแม่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยังมืดมัวอยู่เนี่ยลูกมันจะสว่างได้ยังไงอะ พี่เป็นห่วงนะคะก็ ก็มาเตือนกันไว้นะคะเลือกให้ดี เวลาพี่จุ๋มไปไปไปดูช่องอื่นนะ เวลาพี่จุ๋มไปดูช่องอื่นนะช่องที่เขาเถียงกันว่ากันอะไรอย่างเงี้ย พี่จุ๋มจะผ่านไปเลย จะไม่ฟังค่ะ ต้องต้องแบบนั้นเลยค่ะเพราะเราต้องปกป้องตัวเราเองนะคะไม่งั้นเราจะขุ่น ใจเราจะขุ่นใจเราจะไม่สบายทั้งวันเลยพี่จะผลิตผลงานออกมาไม่ได้เลยค่ะ นะ เพราะฉะนั้น ก็ บอกกันไว้นะคะ คุณวนิดาก็เป็นคนดีนะคะ ก็ รอบ อะไรเขาเรียกอะไรห้อมล้อมเราตัวเราด้วย กลุ่มของคนดีค่ะนะ ก็ สอนกันนะคะสอนให้ให้ให้มีศีลห้าจะได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้พบได้พบพระพุทธศาสนา นะคะ จะได้ ไปสวรรค์กันเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าว่า ว่าคนที่ไปไปนรกเนี่ยมีเท่าขนโค แต่คนที่ไปสวรรค์นี่มีแค่สองอัน เท่าเขาโค จริงๆเลยค่ะ จริงๆเลย เนี่ยนะคะพี่จุ๋มไม่เอาหรอกนะ ให้เอาเงินมากองท่วมหัวจะให้ไปนรก ไม่เอาค่ะ ผิดศีลห้า ไม่เอาค่ะ ไม่คุ้ม ลงตรงนั้นนะมัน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 ยาวไกลค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณนะคะคุณวนิดาเชงซึ่งกรุณามาชม นะคะมีคำถามอะไรไหมคะ นะเลือกให้ดี เลือกให้ดี น่ากลัวจังเลยอ่ะข้างนอกอ่ะ อันตราย นะ อันตราย คือ พี่บางทีเห็นเห็นคนที่เขาผลิตผลิต อ่า Facebook ออกมา ตะโกน ตะโกนตะคอกกันเนี่ยพี่ก็แบบ สะท้อนหัวใจแล้ว บอกพูดกันดีๆไม่ได้เหรอพูดกันดีๆเถอะนะ โอ้ย สยองค่ะ โอเคนะคะถ้าอย่างนั้นก็วันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่กรุณามาชมนะคะคุณวนิดาเชง นะคะแล้วก็เจอกันในวิดีโอหน้าค่ะพี่จุ๋มต้องเดี๋ยวจะต้องไปซื้อผักซื้อหญ้า นะคะแล้วก็กลับมาทำ Facebook อีกค่ะบ๊ายบายนะคะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะเป็นห่วงจังเลยค่ะเป็นห่วงสังคมถึงต้องออกมาพูดเรื่อง การเลือกสิ่งที่ดีมีประโยชน์ เลือกคำสอนที่ถูกต้อง อย่าไปทางนู้นเลยนะอย่าไปทางในทางดำๆอ่ะน่ากลัว บ๊ายบายค่ะเป็นห่วงกันค่ะบ๊ายบายพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ